เฮ้ยเกมคุ้นๆนะ
เกมไม่ได้คุ้น
เดินอีกแล้วกูวันนี้
<laughs>
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ใจเย็นนะ <laughs> และวันนี้นะครับเราอยู่กับ Roblox ในแบบที่มีชื่อว่า The Long Drive นะครับ จริงๆนะครับเกมนี้มีอยู่ใน Steam อยู่แล้วนะ แต่ว่ามันเล่น multiplayer ไม่ได้นั่นเองนะ อ๋อ Long Drive เหรอ เรามีที่บ้านอยู่แล้วนะลูก <laughs> ก็เกมนี้นะครับก็จะจำลองมาจากเกมนั้นเลย เรานะครับจะได้ขับรถเดินทางนะครับ และเหตุการณ์ในระหว่างเดินทางก็จะมีการ random เกิดขึ้นนะครับสถานการณ์ต่างๆนะครับจะ random มาให้เรานั้นแก้ไขกันเอาละวันนี้มาสี่คนนะครับพี่อาพี่ไอซ์แล้วก็แบ็คนะครับไปพี่ซ่อมรถคันนี้แหละ
โอ้ what the fuck
ใช่เหรออันนี้เหรอ
ผมว่าเดินไปง่ายกว่านะ
เอาล่ะมาดูว่าในโรงรถมีอะไรกันบ้างนะครับ น่าจะมีรถให้เรานะนี
เออโอ้โห
่ มีรถอยู่คันหนึ่งและเรียกได้ว่าอย่างเก่าเก่ามาก มันขับได้ปะเนี่ย ไม่ต้องซ่อมอะไรใช่ไหมโอเค
ขับได้
ไม่น่าต้องซ่อมอะไรนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูเครื่องก่อน เครื่องโอ้โห แล้วก็หลังรถนะมีกล่องตรงนี้นะเหมือนจะเป็นจดหมายอะไรสักอย่าง สวัสดีผมมาร์คมาหาผมที่อามาที่สิ ที่นี่สวยงามมาก ผมรอคุณอยู่ ช่วงนี้การเดินทางไปมาระหว่างเมืองต่างๆ มันอันตราย เพราะมีพวกสวินทัสอาศัยอยู่ ดังนั้นคุณควรมาหาผมที่อามาที่ก่อน ที่จะสายเกินไป ผมได้ยินมาว่าเมื่อเร็วๆนี้มีวิธีกำจัดพวกมัน แต่ไม่สำเร็จ เก็บกล่องจากตึกต่างๆ คุณอาจจะเจออะไรที่เป็นประโยชน์ นอกจากนั้นผมยังได้ยินมาว่ามีปั๊มน้ำมันหลายแห่ง คุณคงไม่อยากน้ำมันหมดหรอกใช่ไหม ขอให้คุณโชคดี แล้วก็ข้างหลังบ้านตรงนี้นะครับ มีเหมือนรถเข็นอยู่นะ แล้วก็มีกล่องนะครับ
เฮ้ยเราได้นี่
อุ้ย
เป็นเหมือนขยะนะครับ
ได้กลับมาแล้ว
คิดว่าน่าจะเป็นของที่ไว้เก็บตามแผนที่นะครับ เพราะว่ามีกล่องตรงหน้าบ้านตรงนี้อีกด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ากล่องนี้มีอะไร ขยะเหมือนกัน แต่ว่าเป็นกล่องนมนะครับ โอ้โห แล้วมีกล่องอีกเพียบครับ ข้างในโรงรถ อ่ะอันนี้
เปิดเลยเปิดเลย
แล้วก็อันนี้ แต่ว่ามีของหลายชนิดนะ มีประแจซ่อมรถด้วย เราสามารถซ่อมได้เหรอ
อุ้ย
เดี๋ยวลองสตาร์ทดูก่อนนะครับว่าเราจะเป็นต้องซ่อมหรือเปล่านะครับ โอเค ไปได้ไปได้
อ้าวขี่ได้แล้ว
โอเค เอาล่ะทุกคนขึ้นรถไปเลย เราพร้อมจะออกเดินทางกันแล้ว
เอ
เส้นทางอันไกลโพ้น เอาล่ะเดี๋ยวเราจะเดินทางออกไปจากจุดนี้นะครับ ก็คือโรงรถของเราตรงนี้ ตัวรถนะครับจะบอกกิโลเมตรความเร็วนะ แล้วก็น้ำมันนะครับ เดี๋ยวต้องรีบไปละ น้ำมันเหลือ แปดสิบเก้านะครับ ไป บรรยากาศนะไม่ใช่ที่รกร้างแต่อย่างใดนะ ไม่ใช่ทะเลทรายแต่อย่างใดนะ แต่ว่าบรรยากาศที่วังเวงนะครับ ไม่มีบ้านคนเลยแถวเนี้ย รถไฟเหรอ ไม่น่ามีอะไรเกิดขึ้นเนาะ
ลองจอดดูไหมล่ะมันมาหรือเปล่าอะ
<laughs> เราลอง
ลองดูไหมล่ะ
ลองเสี่ยงดูละสิบวิ <laughs> เอาล่ะไปกันต่อไปกันต่อ เหมือนจะเป็นทุ่งกว้างๆซะมากกว่าครับ มีต้นไม้บ้างประปรายไม่เยอะมาก โอ้ยขี่เร็ว
มีของหรือ
หิน
ขี่เร็วไม่ได้เนี่ยแบบเนี้ย
เปล่า
เราต้องระวังตามทางนะเนี่ยเฮ้ยมีคนด้วยพี่
ได้
ไปไปดูไปดูไปดู
เราไปคุยดูไหมล่ะ
ไม่น่าใช่คนนะมันพุ่งมาอย่างเงี้ย
โอ้ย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 
เออหมีปะนะ
ตัวอะไรอ่ะ
ไม่ใช่คนไม่ใช่คนล้านเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ไม่ใช่คนพี่ไม่ใช่คนพี่ไม่ใช่คน
จอดดูได้ไหม
แต่จอดจอดเอาลองดูลองดูพี่ไอ้ลงมาดูพี่
แค่เขามา
<laughs>
เฮ้ยอย่ามาตีกูมาตีกูไปเลยไป
เฮ้ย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 
ไอ้สัส
เลย
แล้วพี่ยาไปเปิดประตูเขาทำไมอ่ะ
หมีปะ
<chuckles>
ตอนนี้คือเรายังไม่เจอบ้านเลยนะครับเจอแบบคนกลายพันธุ์เมื่อกี้คนหนึ่งเรียกได้ว่าเกมนี้ต้องเดินทางแบบยาวๆนะครับตามชื่อเกมเลย The Long Drive แต่มีปั๊มมีปั๊มเฮ้ย
สวัสดีเก้าบาท
ตอนนี้
เจอปั๊มเจอปั๊มข้างหน้าตอนนี้น้ำมันเราใกล้จะหมดพอดีนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะโอเคจอดเอ้ย โอ
เออ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วรีบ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 ไปแล้วไปแล้ว
เคจอด
มาต้องมาใกล้ๆหรือเปล่า
โอ้ใจเย็นๆโอ้ใจเย็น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 เย็นกว่านี้
บอกบอกรถอ่ะ
บอกคนน่ะกระโดดขึ้นฝากระโปรงทำทำไมเนี่ย
ราชาบัคของแท้
เดี๋ยวมันจะปิวนะได้เข้าเกมใหม่นะบอกก่อน
โอ๊ย
มีเหรอมีฟิวด้วยเหรอ
นะ คุณเอาฮาวันนี้เสียน้ำตาทีหลังนะผมบอกเลย <laughs> เดี๋ยวเราครับจะเติมน้ำมันนะครับตรงนี้นะง่ายๆนะครับไม่ต้องหยิบสายอะไรมากมายนะครับก็คือจอดรถใกล้ๆแล้วก็เติมได้เลยนะครับประมาณนั้นนะเดี๋ยวเรานะครับมาสำรวจดูว่าปั๊มแห่งนี้นะครับมีอะไรนะครับเฮ้ยมีกล่องมีกล่องมีกล่อง เฮ้ยพี่ได้ฟองน้ำเนี่ย
ขัดเลย
อุ้ย
ทำความสะอาด
ขอหาปุ่มดับเครื่องก่อน
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไร
โอ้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 
เอ
อะอะไรอะ
อะไรอ่ะ
อทำไมมันกระเด็นกลับหลังเงี้ยเนี่ย
โอ้ยพี่ให้หมาขับรถเลยนะพี่
<laughs> ไอ้สัตว์ขับไม่เป็นละ
ชิบหายแล้วรถกูไป
พี่
หมาชิบะ
ไหนเนี่ย กดปุ่มอะไร
โอ้ my god พี่ดูพี่รถเรา
<laughs> ไอ้สัตว์ขับไม่เป็นแล้วเสือกไปขับด้วยไอ้สัตว์
พี่เห็นไหม
คือผมได้ฟองน้ำมาด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดรถดูนะเฮ้ยอย่างนี้เลยเหรอเดี๋ยวเราไป
มีเสียงเสียงเสียง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยน่ากลัว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูไม่อยู่คนนึงละ
กูนั่งกูนั่งรถ
คือคือคือเข้า
พี่พี่พี่เราควรจะหาที่อยู่นะ
พี่วิย่าพี่ย่าปิดอีกฝั่งนึงพี่ปิดอีกฝั่งนึง
กูเข้าละ
โอเคไม่เป็นไรเราว่ารถปลอดภัยกว่าบ้านแบ็ค
โอเคเดี๋ยวเราเข้ามาดูในปั๊มนะครับว่ามีอะไรนะสำรวจดูว่ามีอะไรข้างในนี้เออเหมือนจะไม่มีอะไรที่พิเศษนะอ่ามีกล่องตรงนี้ครับมีกล่องตรงนี้
หาปุ่มดับเครื่องดิแบ็คน้อง
ได้เป็นขยะนะครับโยนทิ้งได้อย่างเดียวมีกล่องตรงนี้ด้วยนะครับ ได้เป็นไฟฉายเอ้ยไฟฉายดีโอ้โหแล้วไม่มีวันหมดด้วย
อุ้ย
เอ๊ไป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 ต่อเลยพี่อาหารด่วนไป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 
นะเนี่ย เอาล่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยเดินทางตอนกลางคืนเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้อาหารเราใกล้จะหมดแล้วด้วยต้องรีบหน่อยไม่แน่ใจว่าเราจะได้รถคันใหม่ด้วยหรือเปล่านะครับต้องลองเดินทางไปเรื่อยๆดูนะแล้วก็ตอนนี้เราเดินทางมาสิบกิโลเมตรอุ้ยข้างหน้ามีอะไรอ่ะ
ท้องฟ้า เฮ้ยข้างหน้าคืออะไรอะอะไรอะ
โอ้ยเบรกก่อนเบรกก่อนเบรกก่อน
ไม่รู้ว่ะ
อุ้ยเกือบเฮ้ย
เหมือนเป็นอารยธรรมอะไร
บังเกอร์
เครื่อง
สักอย่างเครื่อง
เหรอ
บินตกเครื่องบินตก
บินตกอ่ะเครื่องบินตกพี่เครื่องบินตก
รู้ก่อนมาเผื่อมีของไหม
ได้พี่โอเคเดี๋ยวเราจะลงไปดูก่อนนะครับว่า
ต้องต้องไปพี่ต้องไป
ข้างล่างนี่มีอะไร
ที่ออกมาเมื่อกี้น่าจะมาจากไอ้รถนี้เปล่าเนี่ยหลังรถเลยพี่นั่นหลังรถมีกล่อง
เหมือนจะเป็นซากอะไรสักอย่างนะครับมีกล่องตรงนี้โอเค
อยู่ตาย หนึ่ง
ได้แต่ขยะ
ในเครื่องบินเข้าไปได้
ดีจริง
หาอาหารด่วนพี่หาอาหารด่วนเลยด่วนเลยด่วนเลยเลย
ในเครื่องบินอะเข้าไปได้
หาพี่หาหาเลยพี่หาเลยพี่
เก็บเก็บเก็บเลยก็ได้พี่เก็บเลยก็ได้นี่นี่ผมเจออาหารผมเจออาหารผมเจออาหารแล้ว
ใน ในเครื่อง
ไปกินก่อน
โอเค
บินอะ
ไปก่อนพี่พี่กินก่อนเลยพี่กินก่อนเลย
แฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์ขอกินก่อน
กินก่อนเลยน้อง
โอเค เดี๋ยวเราจะตายแล้วต้องกินอาหารก่อน
เข้าเครื่องบินเลยพี่
เฮ้ยได้ถังน้ำมัน
ได้เป็นอาหารมา
อุ้ยเจอแบ่งบ้างนะย่าน้อง
กินเลยพี่กินเลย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 แบ่งกันด้วยแบ่งกันมันโยนให้กันได้โอเคมีกล่องมี
ผมได้ถัง
ด้านในมีพี่
กล่องมีกล่องนี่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  ขอดูหน่อยโอ้ขยะพี่ขยะขยะขยะเหมือนเราอยู่ในซากเครื่องบินนะตอนนี้
ในเมียมี
อ่า
ตอนนี้ทุกคนหิวมากครับโอเคเหมือนจะไม่มีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อนะไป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 
ขยะ จะเอียตายแล้วครับ
อาหารคือหมดขีดนี้ก็คือหมดแล้ว
หมดแล้วครับอาหารตอนนี้
เฮ้ยตรงนี้มีรถนี่ได้ดูยังอ่ะ
ไม่ได้ดูอย่างนั้นแหละตอนเนี้ย
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังเดี๋ยวข้างหลัง
เดี๋ยวขอขอดูแป๊บนึงขอดูแป๊บนึง
โอเค
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไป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 เออเออเออเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่ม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 ไหลแล้วพี่เริ่มเริ่มไหลแล้วเริ่มไหลแล้วเริ่มไหลแล้ว
อุ้ยอุ้ยเลือดไหลแล้วเลือดแล้วเลือดแล้ว
<laughs>
เชี่ยเอ้ยชิบหายอะไรสัตว์
ไปไปแล้วเจอแล้วเจอกันนะเดี๋ยวไอ้ปะพี่เราไป
ลาโลกแน่กูว่า
เราแบบเรา
ลาก่อนน้อง
ไอ
ชิวเออ
เฮ้ยพี่
ฮะ ตายจริงดิ
เฮ้ยตายทั้งสองคนเลย
ตายดิ
ตายเร็วมาก
เก็บของเก็บของแล้วก็ไปเลย
แอปเปิลคาแอปเปิลน้องอะไร หิวเดี๋ยว
ดู
ว้าว
น้อยน้ำลายไหลนะน้ำลายไหลน้ำลายไหลนะ
นี่น้องดูนี่น้อง นี่น้องเห็นปะเนี่ย
ขยะทองเลยย่าโคตรสวย
เฮ้ยเฮ้ยพี่ขโมย พี่พี่พี่
เฮ้ยเฮียเฮียมันแดกของกันได้เฮ้ยเฮ้ยอย่าถือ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 
กู กูแดกหมดอะ กูแดกหมดอะ
เอา
แอปเปิล
กู
อาหารกูไปไหน
ผมไปแล้วพี่
แดกหมดอะ
อันนึงอ่ะ
เฮ้ยรีบออกแล้วรีบออกแล้วพี่
กูแดกหมดอะแดกหมดอะแดกมาแล้ว ผมกินหมดแล้วผมหิว
เฮ้ย
แม่งเลย
แย่งของกันได้ยังไงอ่ะมันมันเก็บแล้วเนี่ยโอ้โหเพิ่งเห็น
ห้าพันกิโลเอง
ห้าพันกิโล
ง่ายๆ easy
โอ้โหเพิ่ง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 ตกใจเหรอเพิ่งตกใจเหรอเพิ่งตกใจเหรอ
ไปเลยไปเลยไปเลย
เพิ่งเห็นไง
หาหาหา
จอดลงตรงนี้แล้วก็ปล่อยรถแม่งไป
เชี่ยไม่มีกล่อง
พี่ไอ้ด้านขวามันจะมีกล่องอยู่แล้วด้วยพี่กล่องนึงนะ
โอเค รอบนี้คือเราจะรีบฟาร์มนะครับฟาร์มมาเยอะๆเลย
ได้อาหาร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 
อะไรที่จำเป็นนะเก็บไปให้หมดโอ้กล่องเพียบเลยแถวเนี้ย
โอ้ยบ้านไม่มี
โอเคได้ขยะมา
โอ้ขยะ
เฮ้ยอาหารสาม
ไปเลยไปเลยไปเลยเราไปกันต่อนะครับตอนนี้ฝนตกด้วยนะครับ Let's go Let's go พี่อยากแต่งเพลงตอนเดินทางดิเอาเพลงแบบสำหรับการเดินทางสำหรับพวกเราเลยมีชื่อพวกเราอยู่ด้วย โจทย์
อืม ยากเกินว่ะ
โอ้ยแฮมเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟราย
ชีวิตฉันมีแต่ม้านำชีวิตฉันมีแต่ม้าตามม้าขับรถ
ดูว่าเจอแม่งเลยเนี่ยเอาไปโอ้ยมันอ๋อมันพี่พี่เหมือนมันจะกลัวฝนนะเนี่ย
อุ้ยจริง
อุ้ย
นี่นี่มันไม่ออกมาเลย
น้อง
เดี๋ยวพี่พิสูจน์นักวิทยาศาสตร์ต้องไปลงไปพิสูจน์
เราไปดูเราไปยืนรอดูพี่
จริงด้วย
จริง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 
จริงจริงจริง
เฮ้ย
จริง
จริงจริง
พี่อาหารสี่อันอาหารสี่อัน
เฮ้ยมันไม่ลงมาเลย
ตามหลักแล้วสปีชีส์นี้มันกลัวกลัวน้ำจริงมันเป็นทอร์โนซอรัสแรปเตอร์มันเป็นกิงคองพันธุ์แอฟริกาใต้ที่มันเกิดในหน้าร้อน
ไม่ใช่ ไป ไปเลยแล้ว
เอ้ยถ้ามันโดนฝนนะตัวมันจะละลาย
What the fuck
ไปเถอะพี่ไปเถอะพี่
<laughs>
ผมไม่อยากฟังนิทานดอกเด็กว่ะ
ข้างหน้าก่อนเลยครับ
ไม่ไม่อันนี้เรื่องจริงแฟตแฟตแฟตล้วน
เร็วๆขึ้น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 เรื่องจริงอะไรนักหนาเนี่ยมาขึ้นก่อนเนี่ยไม่ใช่ไปถึงแล้วโดดรถโดดรถกูมีหน้าที่จอดดูอย่างเดียวเลยตัดไม่ได้ทันอะไรหรอกโอ้ฝนตกหนักมากพี่
อุ้ยฝนตกหนัก
เหมือนว่าตรงนี้จะเป็นเหมือนแบบศูนย์แบบกองทัพอะไรอย่างงี้นะครับโดดโดด
แล้วมันก็ไปเลยแบบกูยังเดิน
ไป โดดเลย
ๆใช่
เออ
ถนนเลยเนี่ยเนี่ย
นิทานรอตัวเองละ
โอเคหูใหญ่มากโอ้โหเป็นค่าย
พี่ชั้นแรกผมชั้นสอง
แต่ระวังนะ
ทหารครับ
แล้วกัน
ค่ายทหารน่าจะมีนะมีนะมีของดีเนี่ยกินอาหารโอเคกินอาหารก่อนแล้วก็กล่องนี้มีน้ำมันโอเคจากนั้นก็โอ้โหเยอะมากนี่กล่องเยอะมากรวย
อาจจะโดน
ของเยอะมาก
จะจัดรอบเนี้ยเติมน้ำมันรอนะ
อืม
โอเค
เรียบร้อย
ไปต่อ
มันทิ้งได้ปะหลังรถ
ฟองน้ำครับ
เรียบร้อย
เรียกว่าคืออะไร
อีดาดิงกิงอีดาดิงกิงยำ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 อีดาดิงกิงยำยำ
ไม่ถึงหาของแล้วเรียบร้อยเหรอ
กูที่พยายามเติมน้ำมันอะเดินผ่านเรียบร้อยสามรอบ
ยำยำ อ๋อผมจะขัดรถให้มันแวววับเลย
แม่
เนี่ย
<chuckles>
อย่าเปิดปิดฝากระโปรงจะทำอะไรทั้งนั้นที่มันเป็นอินเตอร์แอกก็พูดอยู่
ที่ดูมันพูดดี
ชีวิตกูไอ้ มาเติมมาเติมเองไหมน้ำมันหมดเนี่ยกูให้มาเติมเองแม่งเลยเอ้ยเราจะได้
<chuckles> ไม่ใช่กูนะ
หนีก็มาแล้วพี่อ่ะหนีหนีหมดแล้วพี่โอเคพี่ผมว่ามันน่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะ
รู้ หลังอย่างเนี้ยใครได้ถังน้ำมันอะเติมเองจริงเติมโคตรยากโอเคเดี๋ยวเราออกไปจากค่ายนี้แล้วกันนะครับเราฟาร์มเสร็จแล้วนะมีของเยอะไหมได้ได้อาหารได้อะไรไหม
เอาทิ้งพี่เอาทิ้งเอาทิ้งพี่
ได้อาหารมาสองครับ
ได้มา
Energy Drink มาสองครับพี่
อุ้ยเก็บไว้วิ่งไงนะย่าเก็บของเลย
ส่วนถังน้ำมันตามนั้นนะถังน้ำมันนะตามนั้นนะกูแค้นละ <laughs> โอเคเดินทางต่อนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ห้ากิโลเมตรครับ
ไปให้สุดขอบฟ้า
โอ้ยข้างหน้ามีโรงงาน
เฮ้ย
เอ
โรงงานอะไรไม่รู้
ไม่มีน้องดวงดาว
้ย เปิดไม่เปิดเปิดไม่เปิด
โอเคเดี๋ยวเราแวะดูกันหน่อย
ไปเลย
ดวงดาวที่เราฝันใฟ
โอ้มันเป็นเหมือนแบบเอ่อโรงงานอะ
่ โอ้ยแม่งเข้ากันหมดแล้วไม่ได้แดกอะไรหรอกกูอะไปอย่างเงี้ยไม่เหลืออะไรหรอก
อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยได้ประแจมาได้ประแจมา
ไม่ชอบเสียงแบบนี้เลยไอ้ โอ้
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ย เสียงแต่
แต่เราพี่ยาบีบอยู่เนี่ย
ถ้าเป็นเด็กก็โดนด่าตอนเด็กเคยโดนด่าบ้างไหม
<laughs>
โอ้ยเอาว่ามีของแต่งรถโอเคเป็นกันชนหน้านะครับหรือเปล่า
ชนหรือเปล่า
โอ้ยสวยสวยใส่แล้วสวย
หรือว่ากันชนหลัง ข้างหลังข้างหลังข้างหลังนะข้างหลังนะไม่ใช่ข้างหน้านะโอเคเป็นกันชนหลังนะครับคือเล่นมาตั้งนานนะเราเพิ่งเจอชิ้นส่วนแต่งรถชิ้นแรกนะครับ
ฮะ
นิ่ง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 อยู่นิ่งจะใส่
เอาบี้เหรอว่าเอามาจากไหน
มีก็ไม่บอกมีก็ไม่บอก
ใส่แล้วสวยป่ะ
ฮะ
<laughs> มันเป็นของข้างหลังสองชิ้นที่ได้มามันเป็นของข้างหลังคือรถเราขับได้แค่ประมาณหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับซึ่งตอนนี้เราอยู่ประมาณสิบห้ากิโลเมตรนะครับข้างหน้ามีปั๊มน้ำมันโอเคแวะจอดพอดีน้ำมันใกล้จะหมดละ
สามารถ มีสองกล่องสำหรับที่นี่
โอ้โห
เดี๋ยวเติมให้ไปสำรวจเลย
<laughs> เอ้ยเอาว่ะโหน้องชายผมมันดีจริงว่ะ
เจอไฟสายหนึ่ง
เออ
โอเค
อัน
จะจะได้ไม่ต้องทำอะไรกด E เฉย
<laughs> ซื้อรอพร้อมยังน้ำมันเต็มถังไป
ๆแล้วก็
ไปเลยครับ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ต่อ
<laughs>
โคตรหนวกหู
พี่
กดทำ
ตอนเด็กมันเคยโดนด่าป่ะพี่
<chuckles> ไปเลย
เดี๋ยวผมไปแวะข้างหน้าต่อ
<laughs> ไม่มีไปอะไรนั้น
เดินเดินตามมาแล้วกันนะ
ไม่มีใครกระโดดนะ
ไม่มีใครลงนะ
<laughs>
โอ้ยปั๊มอีกแล้วว่ะ บีบแต่ที
เฮ้ย
โอ้โห
ไม่ไม่ใครอยู่บนรถพี่พี่ดูด้วยพี่
โอเคได้อาหาร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปบีบไปบีบเรียกมันมานะพี่น่ะไปทำอย่างนั้นน่ะโอ้โหเห็นมาแล้วเห็นพัดอ่ะไอ้เหี้ยกูตายกูตายกูตาย
พี่ตามมา ด่วนด่วนด่วนขึ้นขึ้นขึ้นด่วนด่วนด่วน
ไปดิพี่ไปดิรอ
เฮ้ย
ด่วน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 
ไปไหนกัน
ไปไปเลยพี่ไปเลยเขาจะชนเขาจะชนไปเขาจะชนให้
ด่วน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 
เร็ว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 
โอเคพี่ไปอย่าชนพี่อย่าชนพี่อย่าชนไปเลยไปเลยไปเลยพี่อย่าชนไปเลย
ไปเลยไปเลยพี่ไปเลยไปเลยเดี๋ยวรถพังเดี๋ยวรถพังไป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 เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวขวาเข้าดิ ไป
มึงเนี่ยนะ
มาลองดู
ชี
ไอ้ยา
ไหมล่ะสัก สักครั้งไหม
ไปสิ
โอ้ยโดนโดนตาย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 
พี่ พี่มันเจ็บมันเจ็บ
โดนโดน
ตาย
มันตี
โดนสักครั้งไหมฮะโดนสักครั้งไหม
ตาย เฮีย
มันตีสี่ครั้งแล้วพี่ใจเย็นนะผมไม่ได้โดนคนเดียวนะผมพูดเลยนะเอาล่ะตอนนี้เราเข้ามาที่ค่ายทหารอีกแล้วนะครับใครหิวบอกนะผมมีอาหารอยู่สามอันอะเรียกได้ว่าเราห้ามขาดน้ำมันนะครับเพราะว่าบางจุดที่เราแบบรถดับอย่างเงี้ยน้ำมันหมดครับอาจจะเจอเข้ากับอันตรายได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับบางจุดที่เราแวะนะครับต้องมีคนหนึ่งเติมน้ำมันนะครับและอีกสามนะครับจะต้องไปหาของนะประมาณนั้นนะ
<chuckles>
สามัคคีคืออะไร
สามัคคีมีภาระ <laughs>
<laughs>
โอเคไปกันต่อนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ประมาณสิบแปดกิโลเมตรนะครับอีกปั๊มอีกปั๊มพี่ปั๊มอ่ะเติมน้ำมันพอดีเติมน้ำมันพอดี
พี่ย่าพี่ย่ารับจบ
ยี่สิบสามกิโลเมตร
เย
พี่รีบเลยรีบเลย
้มาเถอะเดี๋ยวเติมให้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 
เอ้ยเช้าแล้วพี่
ใช่พี่
ไปพี่เราพยายามหนีพี่ยาปะ
เฮ้ยข้างบนมีของน้องลงเลย
ซ้ายสองกล่องซ้ายสองกล่องหน้าบันไดหนึ่ง
ระวังคนนะระวังคนนะ
เดี๋ยวผมไปดูให้
ดูคนก่อน
ไปไป
ผมไปดู
นะดูคนนะ
เลยไปเลยไปเลยไปเลยไม่ดู
ให้ ฮะ
ไอ้สัตว์แล้วไปอยู่รถไอ้เวน
ลงไปแล้ว
รอตรงนี้แหละกูไม่ไปละไปกันตรง
ได้แล้ว
ไปกันโต้
ซ้ายมือมีโรงรถ
อาจจะมีของแต่งนะไปดูก่อนไหมไหนก็ว่าขนาดนี้นะเปลี่ยนประตูประตูไปอะไรเงี้ยหรืออะไรไม่รู้สเกิร์สเกิร์
จะลงไปแล้ว
เช็คเฉยๆอะมีเปล่ามีของอะไรกล่องอะไรปะ
อ่าอาหารหนึ่งแล้วก็หลังบ้านอีกหนึ่งอาหารอีกหนึ่ง
เฮ้ย
เร็วเร็วน้ำมันหมดแล้วน้ำมันหมดแล้ว
จริง
ดีดีรีบเก็บอาหารเยอะ
ไม่ใหญ่หนึ่งมีถังน้ำมันอยู่พี่เติมตรงนี้เลยไหม
เออเติมเติมเลยก็ได้
ว้ายยังเติมได้อยู่นะครับน้องๆอะไรอะพี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรอะอุ้ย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 อะไรอะอะไรอะพี่อะไรอะพี่เฮ้ย <laughs> ไปไหนกันล่ะ
ไม่น่าไม่น่าจะได้ตั้งแต่ดอกแรกแล้ว ทำเป็นแอคไปกันเลย กูพูดเลย กูกูพูดเลยกูโดนมาก่อนแล้วไม่ได้แค่เดินผ่านก็ไม่ได้แล้ว
เต็มแล้ว
เรียบร้อย
มันทิ้งได้ปะหลังรถ
ฟองน้ำครับ
เรียบร้อย
เอ้ยเต็มไหมล่ะเต็มไหมดู เอ้ยอย่าให้มีครั้งที่สองถ้ามีครั้งที่สองแล้วอย่าให้มีครั้งที่สาม
โอ้ยหมู่บ้าน
หมู่บ้านเดิมอีกแล้วกูระเบื่อมากเลย
ลง
ไปซ้ายแล้วกัน ไปแล้วพี่รถไปแล้ว <laughs> เขาไปรอแล้วพี่ อุ้ยน่องไก่ยังใหญ่เลยพี่โอ้น่องแกะไม่จะบอกไปจริง
เดินไปแล้วย่า
พี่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 
ไม่เห็นรถแล้ว
พี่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 กลับมาก่อน
ขับไปก่อนเลย
กลับมาก่อนพี่
ไปแบบไปจริงๆอ่ะ
เอ้ยพี่พี่ใจเย็นไว้ก่อน
ไปเป็นโลอ่ะบอกเลย ไปแบบไปเป็นโลเลย ผมจะจอดรอแถวนี้แล้วกันพอดีว่าจะแบบเอารถมาล้าง
ว้ายเอาจริงดิพี่ มาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ
กลับมาแล้ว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 
มาแล้วว่ะมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ
นึกว่าจะเก่งว่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อย่า
จะทิ้งไว้สักคนหนึ่งนะเดี๋ยวนี้
อ๋อ
เออ
ใหญ่แล้วอยู่หลังสุดผวาสุดเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
นึกว่าจะแน่ว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยก่อนย่า
ได้แบบนี้ได้
ย่า
<chuckles>
เดี๋ยวจะงอมมาก่อน
ดูสุสานลองดูไหมเผื่อมีอะไรเราไม่ได้แวะ
อ่าตอนนี้เรามาถึงสุสานนะครับสามสิบแปดกิโลเมตรนะครับหลุมไหนอ่ะพี่จะเขาพี่จะลงหลุมไหนพี่จะลงหลุมไหน ไม่น่ามีของหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูก่อนแล้วกันนะครับตรงนี้มีป้ายล้มอยู่
มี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 ข้างหน้ามีข้างหน้ามี
เหมือนมีกล่องอยู่ข้างหลังของป้ายหลุมศพนะครับ เจออะไรน้อง
เจอไฟสาย
โอเคเจออีกกล่องนึงครับตรงนี้
กับที่ซ่อมอู้
อาหารอาหารโอเคมีแต่ของดีนะมีทั้งไฟฉายแล้วก็อาหารนะครับโอเคไปกันต่อนะครับ โอเคจอดปั๊มไป
โอเค
จอด
เยี่ยว
เดี๋ยว
นู่น
ลงเยี่ยวลงมาเยี่ยว
เติมให้เติมให้เติมให้
ต้องโดดสอง step พี่ตรงนี้ เฮ้ยได้เหมือน med kit มาหรือเปล่ากล่องเครื่องมือหรือเปล่า
อู้ไฟฉายงั้นเราไม่คิดไว้ในกล่องได้ไหม
med kit med kit
ห้าเก้าห้าเก้า
ไว้ในหลังเรารถได้ไหมเราจะได้เก็บ
ห้าเก้าแล้วนะ
หกห้าหกห้า
อาหารไว้ดีกว่า
ได้ได้พี่ได้เอาใส่ไว้ในนี้แล้วกัน
ขึ้นขึ้นขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะเหี้ยเฮ้ยเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอะพี่แล้วทำไมผมจะเติมอยู่
คือใครชวนบัตรรถเล่นอ่ะ
พี่
ไอวินมันขึ้นนะเมื่อกี้อะ
ไม่รู้ ไม่รู
เอามารถ้มา
ไม่รู้ว่ามันจะโยกยังไงใครจะไปรู้ล่ะ
รถมา อยู่เฉยๆนะผมกำลังซ่อมอยู่พี่ผมกำลังซ่อมอยู่
มีคิดไง
ไม่ไม่ผม
คิดมันตก
<laughs> ไป
โอ้ยผมจะซ่อมรถพี่แล้วใครเปิดปิด
พี่ ทำเพื่อ
ไม่ได้เปิดกำลังนั่งกินอยู่
นี่เขากำลังแก๊ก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 เลยนะอยู่ละ
ไม่ได้ทำจริงแบ็คพี่กินอยู่น้อง
เออไม่ซ่อมเองนะ
ไอ้สัตว์มันเอาทิ้งเลยพี่
ทิ้งแม่ง อะไรพี่
ช่างแมงตัวไปดีกว่ากู
เราซ่อมหลังรถอะ แมวเหรอ
ดูเด็กเป็นแพ้อีกแล้วเป็นแพ้อีกแล้ว
ไปไปแล้ว ไปไปช่างเดิมดีกว่า
ทำอะไรก็ผิดว่ะ
ผมซ่อมก่อนนะพี่ผมซ่อมรถก่อน
ได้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  ไอ้สัตว์ มันมีช่างคนไหนแบบซ่อมรถระหว่างระหว่างขับเปล่าวะ
ช่างคนนี้เลยพี่โอ้โห เออ
แล้วแล้วเรือ
เฮ้ยซ่อมได้จริงเหรอ มึงซ่อมจริงเหรอ
เราซ่อมได้พี่เราซ่อมอย่างไรพี่
เอาละห้าสิบกิโลเมตรครับเรียกว่าตอนนี้เราต้องรีบฟาร์มน้ำมันนะเพราะว่าทรัพยากรน้ำมันของเราหมดแล้วครับตอนนี้นะเดี๋ยวเราจะแวะตรงนี้นะอุ้ยสองกล่องเลยพี่สองกล่องเลย
อุ้ย
อุ้ยขยะว่ะ อาหารโอเค
ว้าขยับสองกล่องเลยวะแย่จัง
ว่ะ ขึ้นข้างบนแป๊บ โอเคได้ไปฉาย
ครบแล้ว
ไปกันต่อ
ปั๊มน้ำมันเจอปั๊มน้ำมันโอ้ไม่น่าแวะเลยว่ะพี่มันข้ามมันไม่ได้ชนนะปะ
เราต้องแวะนะเราต้อง
ชนแม่มันเลย
ก็ต้องแวะพี่ไม่ไม่งั้นเราไม่มีจริง
มันตาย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 ต้องแบบง้างกว่านี้
มันตายเราต้องตั้งหลักอะพี่อุ้ยน้ำมันเหลือแปดเปอร์เซ็นต์ชิบหายละชิบหายละมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ต้องรีบชนมัน
ๆต้องมีคนวิ่งล่อเช่นพี่ย่า
ใช่ใช่ลงไปล่อลงไปล่อหน่อยพี่ลงไปล่อหน่อยผมจะชนผมจะชนมันน้ำมันจะหมดน้ำมันจะหมดเหลือสี่เปอร์เซ็นต์เหลือสี่เปอร์เซ็นต์รอไว้รอไว้รอไว้ ชนเลยเฮ้ยไม่ตายพี่
ไปใส่เลยเดี๋ยวพี่ลากมัน
ได้ได้ได้โอ
ไปเลยพี่
ตายคนเดียวดีกว่าตาย
เคโอเคโอเค
ไปเลยพี่
เป็นฝูง
อุ้ย
อ้าวโหไล่แป๊บเดียวตายพี่กู
พี่ เฮียอะไรแบ็ครอไปรอไปน้ำมันหมดน้ำมันหมดน้ำมันหมดจริงน้ำมันหมดจริง
ผมรอให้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 พี่
โอเคโอเคโอเคจอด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 เติมเติมดูเติมอยู่เติมอยู่เติมอยู่
ไปไปพี่ไปเลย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 พี่
ไปเลยไปเลยไปเลย ด่วนเลยพี่เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลยเร็ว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 รีบไปกันต่อนะครับเติมน้ำมันเต็มถังไม่ได้นะเพราะว่ามันต้องชนเท่านั้นนะเราน้ำมันหมดด้วยนี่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 ข้างหน้าพอดีเลยยังโชคดีที่เรามาเจอปั๊มอีกปั๊มหนึ่งนะครับซึ่งยังสามารถที่จะเติมน้ำมันได้ต่ออยู่
ทำรถให้สะอาดก่อน เอ๊สะอาดแล้วข้างนึงโอเคอีกข้างนึงเฮ้ย
มันสะอาดยังไงวะ
ไปดูข้างหลังอะ
อุ้ยไม่เอี่ยมเลยน้อง
อุ้ย
โอ้
ใช่พี่ข้างหน้ากำลังทำอยู่พี่
พี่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 ดูนี่นะแบบโคตรดีเลยพอผมเปิดไฟเท่านั้น
คืออะไร
<laughs> จะผูเลยไม่ผูเลยฝนตกหนักฝนตกหนักเหมือนข้างหน้าจะมีการทำถนนเกิดขึ้นฝนตกลงมานะครับตอนนี้นับเม็ดไม่ได้นะครับ
ใครจะนับ
พูดทำไม
ทำไม
ใครจะนับ
พูดทำไมอ่ะ
<laughs> นี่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 มีตรงนี้มีสองกล่องตรงนี้มีสองกล่องเก็บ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 
อันนี้คนดูได้อะไร ถ้าไอ้นี่เจอไอ้นี่เดี๋ยวก็เจอลงไอ้ทหารอีกมั้งเชื่อผมพี่
คุณจะมาแรนดอมเก่งกว่าเกมนะ
เชื่อผมพี่
เฮ้ยสาดทั้งคันว่ะเมื่อกี้ผมนั่งขัด
ไม่เห็นมึงนั่งยืน
เมื่อกี้ไงนั่งขัดในรถไงสาดทั้งคันเลยเออ
ชมหน่อยชมหน่อยดิ
ชมมันเองเขินกันเองไม่เอาเดี๋ยวก็รักกัน
อะไรเนี่ย เฮ้ยนี่แปลกๆแล้วอย่าอย่าเลยดีกว่า
<laughs>
เฮ้ยเนี่ยสารในเนี่ยมันมีน้ำมันมีอะไรอยู่
สารสาร สารไม่ไปเออผมแย่ผมแย่
ฮ่าฮ่าฮ่า
แวะที่นี่นะครับก็คือหลุมศพนะครับ หาอาหารก่อนไม่ไหว โอเคได้ไฟฉายป่ะ
โอ้ยสะอาดจัดรถใหม่เอี่ยมล้อใหม่โอ้ไม่สกอต
เฮ้ย ไปไฟฉายอยู่ด้านรถใครจะเอา
ว้า
ยังน้องยังยังยังเย็นๆนะน้อง
โอเคโอเคโอเคพี่
เขาแค่สตาร์ทรถเฉย
แค่เลี้ยวรถลอยสัตว์
โอ้โหนึกว่าจะทิ้งกันซะแล้ว
ใครจะใจละไม้ไส้ละกำขนาดนั้นน่ะนี่นี่ข้างหน้าเรามีห้ากล่องนี่โอเค
ไป
ใช่
แวะก่อนแล้วกันเจิด
ไปแล้ว
อาหารอีกแล้วใครจะกินไหม
กระป๋องแอนเดอร์ดิงเอาไว้หนีเอาไว้เอาไว้ฉีก
อาหารอะไร
เร็วๆพี่น้ำมันจะหมด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราต้องหาปั๊มแล้วไปเรียกได้ว่าอาหารนะครับแล้วก็น้ำมันครับตอนนี้ที่เราขาดนะแต่ขาดเธอไม่ได้แต่ขาดเธอไม่ได้
หัวใจขอสารภาพ
<laughs> โอเคตอนนี้สภาพอากาศเริ่มหมอกลงนะครับเหมือนสภาพอากาศเราจะมีอยู่สองแบบนะครับก็จะเป็นหมอกลงฝนตกตกเบาแล้วก็ตกหนักครับมีแยกย่อยไปด้วยน้ำมันเหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้ my god โอ้โหแล้ว
ทางขวา ทางขวามีบ้านแต่ไม่ควรแวะนะ
ไม่ควรไม่ควรไม่ควรเด็ดขาดน้ำมันเหลือ สี่เปอร์เซ็นต์ สาม
อุ้ย
สอง หนึ่งเฮ้ยปั๊มน้ำมันอยู่ไหน ดับแล้ว
แล้วทำยังไงอ่ะ
มันยังไหลพี่มันยังไหลอยู่มันยังไหลอยู่
เยสไหลไหลแรงจัดอะพี่
ไหลโคตรแรงพี่
หลุดเป็นโรค
เออ
เฮ้ยไม่ดับแล้วพี่ดีกว่าเติมน้ำมันอีกอย่างเงี้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยดีกว่าเติมน้ำมันอีกพี่รถไฟฟ้าพี่แต่ความเร็วความ
แล้วแล้ว
พี่
ความเร็วมันลดลงเรื่อยความเร็วมันลดลงเรื่อยเราต้องเลี้ยงมันเรื่อยๆ
มันมัน
โอ้ลูกโอ โอเอ โอเอ
ภาพจำเดิมๆมาเลยว่ะ
เฮ้ยอะไรอะ
จิบ
สวยละ
ที่ที่ที่ไอ้ที่มันซ่อมรถอะ
หายอ่ะมัน
สามสิบพี่
ที่มันกำลังทำถนน
มันกำลัง
สามสิบสามสิบสามสิบ
มันรักกันอยู่พี่
มันรักกันอยู่ใช่
ความเร็วลดลงเรื่อยๆความเร็วลดลงเรื่อย
อุ้ยมีรถ
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้เหมือนมีนะกล่องนึงใช่ไหม
ๆดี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 โหลุ้นเลยมันให้เราลุ้นเป็นกาชาเลยว่ะไปลงไป
ให้วินไปเปิดเลยให้วินไปเปิดเลยกาชาป้อง
ไปเลยพี่ เฮ้ย
น้ำมันนะ
ถังขยะ
โอเคไป
ข้างหน้าข้างหน้ามีอีกกล่อง
แย่ละ เฮ้ยยังยังติดได้อยู่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหลอยว่ะหลอยว่ะรถแม่งน้ำมันหมดยังขี่ได้ว่ะพี่
มันเป็นเหมือนแบบน้ำมันแบบค่อนถังอะพี่ประมาณนั้นต้องต้องขึ้นเรื่อยๆไปเรื่อยๆเป่าถังพี่เป่าถังไปไปไปโอเคยังพอไปต่อได้นะครับมันแบบไปไปดับๆอะประมาณนั้นอะแต่ถ้าเราเจอพวกแบบคนเถื่อนอะไม่น่าทัน
เอาละเรา ไปเดี๋ยว ขี้แตก
ต้องวิ่งหนีอย่างเดียวเฮ้ยมีโรงงานมีโรงงานมีโรงงานข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้ามีโรงงานมีโรงงานยังโชคดีที่โรงงานใกล้ๆนะครับมาอีกกิโลนึงนะครับผมก็สตาร์ทรถแล้วก็ขี่มาเรื่อยๆนะครับขยับขยับมาเรื่อยๆนะเราได้จะไปต่อได้ถ้าเราไม่โชคร้ายจนเกินไป
ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจรถเราก็ยังไม่หยุดหมุน รถของเรามันเป็นเกียร์ manual เกียร์ manual มันจะยึดจากการหายใจของคนเรา
นี่มันนักวิทยาศาสตร์ดีหว่า
ถ้าหากว่าเรายังมีชีวิต <chuckles> วิทยาศาสตร์เนาะ
<laughs> ของแท้เลยเนี่ย
พี่ดูมันด่าผมดิพี่ มันด่าผมเป็นหมาติดสัดอะพี่
ไปเจออะไรไหมน้อง
เออเจออาหารแล้วกินละ
นี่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 หวังว่าเป็นน้ำมันอะ น้ำมันไหม
เนี่ยถังยังใหญ่เลยอะ
เฮ
เออ้
ย
โอ้ยยังมีแรงกดแต่เลยเนาะ
กดผิด กดผิด
มันมาในฮาเลยนะ
หาไม่ออกอะกูบอกเลยวิ่งอะวิ่งอย่างเดียวอะ
เออ เฮ้ย energy drink
อุ้ย เชี่ยอะไร
เสียงอะไรอ่ะพี่
พี่ เสียงอะไร
เสียงอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เฮ้ย
ใครทำอะไร
อะไรไม่รู้อะพี่
เนี่ย
ผมเลื่อนรถเอ้ยอาหารขออาหารนะพี่ขออาหารหน่อย พี่อาทำอะไร
อะไรไม่รู้ผมเลื่อนรถพี่เปิดวิทยุเฉย
What the fuck กูตกใจหมดถึงว่ามีตัวอะไรมาไงไม่ใช่โดนด่าถูกแล้ว
ไปพี่ไปต่อเลยไปต่อเลยพี่เฮ้ยแต่ว่ามันไม่มีน้ำมัน
ไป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 
ไม่มีน้ำมัน
นี่
โอเคได้เติมเสบียงบ้างเล็กน้อยนะครับแล้วก็ไปกันต่อแน่ <laughs> นั่งยิ้มอยู่ในรถเลยนะ
<chuckles>
นักวิทยาศาสตร์กู <laughs> โอเคตอนนี้ประมาณเจ็ดสิบเจ็ดกิโลเมตรครับเรามาเพิ่มอีกแค่สองกิโลเมตรเท่านั้นนะ โอ้ย <laughs> คือผมจะต้องขึ้นรถลงรถแบบนี้นะเรื่อยๆเลยนะเพื่อที่จะสตาร์ทไปต่อไปต่ออย่างนี้เลยนะซึ่งมันไปแบบขยับนิดเดียวอะ
One million zillion jillion dillion cotillion times later.
แปดสิบกิโลเมตรครับตอนนี้เราเจอเข้ากับโรงงานครับโอเคมาถึงโรงงานแล้วนะครับ
เจออาหารเจออาหารใครใครจะกินอาหารบอกเด้อ
โอเค
หวังว่าเราจะเจอน้ำมันคือเป้าหมายที่ผมวางไว้อยากจะไปถึงสักร้อยกิโลเมตรนะครับตอนนี้เราเหลืออีกแค่ยี่สิบกิโลเมตรเท่านั้นนะมาลุ้นกันว่าสามกล่องนี้จะเจอหรือเปล่า อาหาร อาหาร อาหาร
พี่รถอยู่ไหนอะ
สุดยอด
ความหวังของเรานะตอนนี้อยู่ที่ปั๊มน้ำมันเท่านั้นนะต้องเดินไปต่อแล้วเราก็ต้องเข็นรถไปด้วยนะครับยังดีที่มันแบบพอแบบเข็นรถไปได้นะก็คือแบบสตาร์ทแล้วก็ไปสตาร์ทแล้วก็ไปครับดับติดๆไปโอเคไกลนู่นมีโรงรถอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าจะได้น้ำมันหรือเปล่า
พี่อะถนนอยู่ไหนเนี่ย
มันอยู่ไหนแบ็ค
ถนนอยู่ไหนเนี่ย
ส่วนมิยาตอนนี้เข็นไปไหนไม่รู้ละไม่เห็นถนนละ
เกียร์ออกก็ถนนแล้วมั้งน่ะ
<chuckles> ถนนอยู่ไหน
ผมไม่เห็นถนนเลยพี่ผมไม่เห็นเส้นถนนเลย
ทำไมพี่ไม่ด
อาเวียกลับูมาก่อน
เขียนอย่างเดียวเลยเอ้ยกูให้เขียนผิดคนไปเนี่ยมาดูว่าจะมีของอะไรไหมน้ำมัน
ถ้าไม่มีเราก็ตรงไปเลย
หลังรถ
ดูดีสักรอบ
ไม่น่ามีพี่ไปเลย
โอ้โ
เถอะน้อง
ไปเลยพี่
หอาหารก่อนเลยขอกินก่อนละ
ไปเลยพี่ไปเลยพี่
โอเคแล้วก็กล่องอีกกล่องหนึ่ง ขยะ
แบ็คสลับบ้างน้องไปเองแล้วพี่ขอนั่งบ้าง
มาไปเองดิ
ไป
โอ้โห ขับมาไม่กี่เมตรโอ้หนึ่งเซน
โอ้เป็นร้อยเมตรเป็นพันเมตร
และตอนนี้ก็กลางคืนแล้วนะครับเราอยู่ที่ประมาณแปดสิบห้ากิโลเมตรนะ
เฮ้ยปั๊มน้ำมันตั้งแต่กูเจอปั๊มนั้นอีกปั๊มอื่นกูก็ไม่เจออีกเลย
ตอนนี้ประมาณแปดสิบหกกิโลเมตรครับเราเจอรถอีกโลนึงนะมาดูว่าเราจะได้น้ำมันหรือเปล่า อาหาร กล่องสุดท้าย ขยะเออ
แล้วจ้า
อาหารผมมีสามนะเผื่อใครแบบหิวบอกแล้ว
ภาพเดิม
มันเดิมมันเนี่ยเนี่ยวิน
ไม่ใช่ เดินไปเดินไปเรื่อยพี่เรื่องนี้สมัยเนี้ยเขาไม่ได้มา
ชัวร์นะ กูไม่รู้แล้วกูตามมึงนะตอนเนี้ย
โอ้ยไปชิดมากพี่ถ้าประตูเปิดอะหลังเดิมแต่ตอนนี้มันประตูปิดใช่ปะ
หลังเดิม
<laughs> อาจารย์
วีละโหลงเนี้ยมันไม่
มันมองไม่เห็นนะดิมันจะไม่หลงได้ไงล่ะพี่เดินมาทางไหนวะนี่รีบสว่างนี่
จำที่ไม่ได้แล้ว กูจำไม่ได้
เกือบเข้าป่า นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเดินตรงมาแล้วขวาพี่คนละทิศเลย <laughs> คือเกือบพาพี่ไอไปหลงไงสัส
ไอ้วินนั่นน่ะ เชี่ยคนละทิศเลย
นู่นเข้าป่าตรงนู้นไปนี่ถนนอยู่ฝั่งนี้
<laughs>
โอ้โหไอ้ย่า
ป่าป่าละเมาะ
จริงโอเคตอนนี้ผมมาถึงรถแล้วนะครับรถจอดอยู่ตรงโบสถ์ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับแบ็คสำรวจไปแล้วเดี๋ยวผมจะต้องเข็นไปต่อนะครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณแปดสิบแปดกิโลเมตรครับ
ๆเฮ้ย
ไอ้แบ็คมันมาเจอตอไง
เฮ้ยข้างหน้ามีอะไรปะ พี่พี่ปะน้ำมันน้ำมัน
ปั๊มน้ำมันวินปั๊มน้ำมันเนาะ
เอ๊ เจอวันมาแล้ว
ไหนดีสุด
เอ๊ะถึงแล้วน้องเติมเลย
เต็มร้อยบอกเลยจังหวะนี้ขอเติมไม่ชื่นใจดิขออาบดิ
ช่วยกันพี่ช่วยกัน
เฮ้ยมันกดไม่ได้แบ็ค
พี่กดดิผมก็กดไม่ได้พี่กดได้ปะ
ต่อเติมให้ชื่นใจเรียบร้อย
เอาเอาเอาไปไกลกว่านี้ได้ปะงั้นอะ
งงอ่ะ
โอเคตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
อ่ะฮะ
เฮ้ย
สวัสดีครับ
แบ็คแบ็คแบ็ค
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
อุ้ยโคตรเยอะกี่ตัววะน่ะไปเลยเนาะ
มันมาจากไหนวะนะโอ้ยเอ้ยเรามาถึงปั๊มน้ำมันก็จริงนะครับแต่ว่าเราเติมน้ำมันไม่ได้นะครับตอนนี้ซึ่งเราคงพอไว้แค่นี้ก่อนนะเพราะว่าเหมือนมันจะบั๊กนะครับคิดว่าน่าจะอย่างนั้นนะแล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับฝากลิงก์ขอใต้คลิปด้วยเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับ ตายพอดี